พุทธานุสติอิติปิโสภะกวาหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุปตโลกะวิทูลอานุตตโรบริสธรรมะสารธิสตาเทวมนุษย์นังพุทโธปะกวาติสวาคาโตภะกวตาธโมสันทิติโกอการิโกเอหิปัสโกโอปะนยิโกปัจัตั้งเวทิตโกวิญโยหิต สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆปุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถุริสปุคุลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยตาหุเนยโยทักขิเนยโยอันเชลีสะเลนโยอนุตตลังคุยักเขตังโลกัสาเตจินดามมีเปียงมัน จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิในหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสัคโกปัชังทัสสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจัตถันสัพเพชนาพะหูชนาปิยังมะมะ สัจกรวาพุทธะตัณังโอสถังอุตมังววรังหิตังเทวมนุษย์สานังพุทธเตเชนะโสธิตนานัสสันตุปัตตวาสเปทุกขาวูปสเมตุเตสัจกตวาธรรมะตัณังโอสถังอุตมังววรังปริลาหูปสเมตุเตสัมะเตเชนะโสธิตนานัสสันตุปัตตวาสเปปญาหูปสเมตุเตสัจกตวาสังฆะตังโอสถังอุตมังววรังหุเนเลยังปลาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสธิตนา นัส,สันตตปัตถวาสปเปโลคาวูปัสเมนตุเตอ <c oughs> ิติปิโสปะคะวาอาหารหังสัมมาสัมพุโทโธวิช,ชาจารณสัมปันโนสุป,ปตโลกัปิทูลอะนุตตโวปาาสสรุริสธรรมะสารติสถาเทวมนุษสานังพุทโธปะคะวาติสวาขาโตปะคะวาตาธรรมโังสันทิติโกอาคาลโกเอหิปัสิโกโอปะณญยโก,ป,ยโกปัจัตตังเวยทิตโพวิโยหิเ,ฮเ,ฮเต <c oughs> สุปฏิปันโนภะคาวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคาวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคาวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคาวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐะภุริสสะภุปวลาเอสะพระคาวะโตสาวกสังโฆอหุ่นยโยวลาหุ่นยโยวทักกิเุนยโยอัญชลีิกะรนิโยอนุตตลังปุญญักเขตตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันตังยาสังทาสังโกนัง ปุะสันติสเนหังมาตาปิตาววโอละหังปโูตันจัดมหาราชาตะวังมังโพสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุปโปรเสทิกินจิเทโวเยสกโกปัจชังทัศมินกินเนวะทัตตาปิยังกันตัง สาลิปุตโตภวันตุเมสิทิลาพังชนะนะเยมะเนจินดาปิยังจะทะนังสเพชนะพระหูชนะปิยางมะมะสักกัตตวาพุทธะตังโอสถังอุตมังวัลังที่ตังเทวมนุสานังพุทธเตเชะนัปโสตินาณสันตุปทวาสาเพทุกข,ขาอุปสมณตุเตหสักกัตตวาธรรมะตังโอสถังอุตมังวัลัง ปะลิลาโหปสมะนังธรรมเตเชนะโสทิตนะนสังตุปทาอวาสเพยปยาวูปสมเณตุเตสากตะวะสังขลตนังโอสถังอุตมังวะลังอหุเนยยางปาหุเนยยางสังคเตเชนะโสทิลนะนสังตุปทาอวาสเพโลคาวูปสมเณตุเต อิเิปิโสพระวาอระหังสมมาสามพุโทโธวิชาจรรยสัมพนโนสุขโตโลกบวิทูนอนุตโตปุริสธ,ธรรมะสารทิสัทธา,าเทวมนุษนานังพุโทโธพกรกวาติสาาาวาคาโตพระัตตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปนายโกปจจังเวท,ทิตโววินูหิเติ สุปฏิปันโนปะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนปะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนปะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนปะคะวะโตสาวกสังโฆยะที่ทางจัตตางินปุริสยุคานิอัตถะปุริสปุขะลานิเอสาพภะคะวตโตสาวะกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักกิเนยโยอัญชตีกะระนิโยอนุตตะังปุญญะเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังปุหะสันติเสนหังมาตาปิตาวะโอหังอภูตันจะมหาราชาตะวันมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทวสุโปเศธิกิจิเทวเยสโกปัจจังทัสมิกิเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชะนานนเยมะณีจินดาปิยังจะทัตังสัพเพชะนาภูชะนาปิยังมะวะ สักกตวาพุทธสักกตวาพุทธนักนงโอสถังอุตมังวะลังที่ตังเทวมนุษสานังพุทธเตเชนะโสทินาณสันตุปัตตวะสเพทุกขาวูปัสเะตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวะลังปริลาหูปสัมมานังธรรมเตเชนะโสทินาณสันตุปัตตวะสเปปยาวูปสเมตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวะลัง อาโหเนยยังปาโหเนอยอยางสังคเตเชนะโสตินานสันตุปตวาสัพเพโลคาบูปะสะเมนตุเตง <c oughs> ชกยาสันากตาพุกธาเชตวามาลังสวาหะนังจะตุสัจจาสพัพพงลสังเยปิเวงสุนันา,าสภา ตันหังกะลาทะโยพุทธ,ธาเทวีสตินายการสพเพปฏิทิตาไมหังมัตะเกเตหุนิสลาเสีเสปฏิทิโตไมหังพุโทโธธรรมโรมเทวิโลจะเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเ,สร,เอร,รสัพุทธนากโรพัทเยเมอุลุตโธสารีพุทโตจะทักขิเนวพนทะโยปิิภาคัสมิงโกคะลาโนโจะวามะเก ทักกิเนสวเนมหังอาสุงานันทะลากุโลกัสโปจะมาหานาโมอุพาสุภามโสตะเกเกสโตปิติภาขาสมิงสุริโยวัประพังกัตโลลิสินโดสิริสังปันโนโสปิโตบริปุลขโวกุม,มาากาสโปเทโลเมหมสศีจิตวาตโกโสมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิกุนากัตโลหุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทะศิวตีเถลา,าปัญจะอิเมชาตา,าตารารตา นลาเตติลกามะมะเสสาสติมหาเทลาวิชิตาชินาสาวกาเอเตศีติมหาเทลาชิตวันโตชินโัรษาชะกลันตาศีนาเตเชนัอังคบังเคสุสันติตา <c oughs> ละตะนานังปุรโตรอาสิกทักิเนเมตสุตตะกันตชักขังปัชโต สิกวาเมอังคุลิมาละกังคันทมโฬะปะลิตันจะอาตานาติยสุต,ตกังอากาเสิงชัทนังอาสิเสสาปาตาละสันทิตาชินานานาบลรสังยุตตาสัตตปากาลัลงกาตาวาตปิตาทสสัญชาตาพาหิรัชตุปตัตวาอเศิษาวิรักยามยันตอนันตชินเตชะสา วัสโตเมสกิจเจนะสธาสัมพุทธปัญชะเลชินปัญชละมะชัชามิวิหารันตังมหิเตเลสถาปาเลนตุบังสัพเพเตมหอาปุริสาสภาอิเจวามโตสุตโตสุภะโข,ขชินานุภาเวนะชิตุปัตโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิกสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันทราโยสัตธัมมานุภา,า,า,าวะปาลิโตเจลามิชินปัญชะเลเ